สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญเจริญพรกลาง หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ เหรียญรุ่นนี้เป็นเจริญพรกลางนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์ องค์นี้เป็นพิมพ์ครึ่งองค์นะครับ ขอบปล้องอ้อย ด้านบนจะเขียนว่าหลวงพ่อพัฒน์ ด้านล่างเขียนว่าปุญญกาโม จะมีคำว่าเจริญพร อยู่ตรงสังคตินะครับ หรือเจริญพรกลางนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อทองเหลือง ลงยาจีวร สร้างได้คมชัดมากนะครับรุ่นนี้ ด้านหลังจะเขียนว่าเมตตามหานิยม ทองเหลือง มีโค้ดนะครับ มีเลขทุกเหรียญ เป็นยันอยู่ตรงกลาง เขียนว่าวัดห้วยด้วน 2564 นครสวรรค์ องค์นี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ผิวไฟ ลงยาจีวรเหลืองเหมือนกันนะครับ เป็นขอบปล้องอ้อย จะมีขอบปล้องอ้อยกับขอบธรรมดานะครับ องค์นี้จะเป็นผิวไฟนะครับ มีเลขเหมือนกันนะครับ องค์นี้จะเป็นทองแดงผิวไฟ หน้ากากทองเหลืองนะครับ ถือเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ที่วัดจัดสร้างเอง เป็นเอกลักษณ์นะครับ เขียนว่าเจริญพร ผิวไฟหน้ากากทองเหลืองนะครับองค์นี้ มีโค้ดนะครับ มีเลขทุกองค์ ด้านหน้ากล่องนะครับ จะเขียนว่าเจริญพรกลาง สร้างรูปเหมือน หลวงพ่อองค์ใหญ่ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน ตำบลทานทหาร อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ 2564 ใครยังไม่มีก็หาบูชาได้นะครับ เหรียญรุ่นนี้เพิ่งออกนะครับ ราคายังไม่แพงมาก ถือเป็นเหรียญสวยของสายหลวงพ่อพัฒน์อีกหนึ่งเหรียญนะครับ ปัจจุบันราคาเจริญพรบนกับเจริญพรกลาง เริ่มหายากแล้วนะครับ รุ่นนี้เป็นเจริญพรกลางนะครับ เจริญพรบนกับเจริญพรล่างที่สร้างก่อนหน้านี้นะครับ เริ่มหายากในปัจจุบันแล้วนะครับ เจริญพรกลางนี่ เพิ่งออกบูชานะครับ ถือว่าสวยไม่แพ้กันนะครับ วันนี้ก็พามาชมเหรียญเจริญพรกลาง หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโม เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ